จากซึมเศร้าอยู่ดีๆ อะ พอรู้ว่ามีรถ 157 ผ่านหน้าบ้านและผ่านเดอะมอลล์บางแคด้วย ขากลับเราก็สบายเลยทีนี้ เราก็ไม่ต้องขึ้นรถตู้ที่ชอบพูดดุๆ ตะคอกตะคอก เราเป็นคนไม่ค่อยชอบคนที่พูดจาไม่สุภาพอยู่แล้ว ก็เลยอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เดินฉาบฉวย เดินฉาบฉาบ มันไม่ฉวยอะ เดินผ่านเดอะมอลล์บางแคอย่างสบายอารมณ์ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปขายในศูนย์พระเครื่องที่อยู่ที่เดอะมอลล์บางแค ชั้น 3 แล้วก็ผ่านเครื่องเล่นเด็ก เขาเอื้อต่อเด็กมาก ผ่านต้นไม้ เอ๊ะ ดงนี้น่าจะเป็นดงที่ร่มรื่นที่สุดในเดอะมอลล์บางแคเนี่ย ร่มแล้วมีกันฝน ด้านบนกันฝน ชิงช้า ปกติเราก็จะนั่ง 1746 มาลงตรงนี้ แต่ก็เดินหน่อยแล้วได้ซื้อของกินสบายแล้ว เดินได้เหงื่อ ยามนี้รุ่งอรุณเช้า ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว รอไปอีกกี่ชั่วโมงล่ะ <laughs> อีก 6 ชั่วโมงกว่าดวงอาทิตย์จะตก เราก็เดินแบบทอดน่อง ทอดน่องแล้ว